สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพามาดูช่างการครับช่างดังทำสีคันนี้ โอ้น้ำเงินน้ำเงิน เอ อยู่ข้างหลัง กระบะน้ำเงินเข้มอันนี้เป็นฟ้าฟ้าหน่อย คนละสีเลย แต่ก็อยู่ในโทนสีเดียวกันครับ ไล่พ่นคันนี้จะมีเครื่องเสียงด้วยนะ กำลังทำเครื่องเสียงอยู่ โอ้เครื่องเสียงอุ้ยใส่พวงมาลัยแต่งด้วย นู่น พวงมาลัยแต่งพวงมาลัยซิ่ง โอ้ยังไม่ได้พ่นแลกเกอร์ครับเดี๋ยวพ่นทีเดียวเลยแลกเกอร์ โอ้กระบะ ทำสีเสร็จแล้วครับ อยู่ตรงท้ายเนี่ย ตรงนี้จะใส่ ลูกยางครับ เวลาเปิดตัวนี้มาก็จะได้ยันลูกยางไว้ วันนี้ทำสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวพ่นแลกเกอร์ครับ เสียแสบกำลังโก้ตู้ลำโพงอยู่ครับคันนี้จะมี เครื่องเสียงเท่ๆให้ชมกันอีกแล้ว นี่ เดี๋ยวพ่นลายน้ำเงินหน่อยครับ มันเป็นพื้นสีฟ้าแล้วพ่นน้ำเงินตามแล้วก็ ต่อไปด้วยลายดำอ่ะ ไอ้ช่างสีแต่ละคนแม่งหุ่นดีชิบหายเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ยการทำไมมึงมีบุหรี่ดูดด้วยเหรอ เป็นไปได้ ไอ้ยัง มีบุหรี่ซองดูดด้วยอ่ะ ช่างแสบกำลังโป๊ะอยู่ ไปไหนหมดอ่ะ เจ๊
ไปทำบ้านไปทำโรงเรียน
เขาขึ้นเสาเอกแล้ว โอ้ไอ้สองคันนี้ช่างก็ขึ้นคันหน้านี่ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับ ก็ได้มาทำสีแล้ว แล้วก็คันนั้นกำลังขึ้นโครงอยู่ ก็ขึ้นหัวเก๋งอยู่เนาะ นี่ทำสีได้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวมีเลเบอร์มาเจียเหล็ก ให้ช่างสีครับ นี่พวกเหลืองพวกอะไรพวกเนี้ย เจียจะเลี่ยมเลย นี่ทำลำโพง ลำโพงเท่ๆ นี่คือปุ่มอะไร อันนั้นเสร็จยังวะ อันนั้นขับได้ยัง
ได้แล้ว
ขับได้แล้ว กระโดดเหรอ ยังขับไม่ได้ จัดหม้อน้ำให้ใหม่เลยครับ โอ้มีป้ายบอกด้วยครับของใหม่ครับห้ามจับเล่น ตัวนี้ นี่น่าจะเป็นหม้อน้ำเก่า น่าจะรั่วหรือเปล่า ก็เลยจัดมาให้ใหม่เลย ไม่รู้กี่บาท ก็นี่ฮะช่างทำสี แล้วก็ขึ้นงานใหม่ตรงนี้ ข้างหลังก็มี2คันข้างหน้าก็มีอยู่คันหนึ่งครับ นี่ ก็วันนี้มีช่างมาทำแค่สีครับเพราะว่า ไม่รู้ไปไหนหมด โอ้นี่ครับอัดยางแล้วอัดยางแล้ว จะได้ใส่ยางสีคันเขียวเนี่ย ได้ เกียร์ได้คันโยก ยกดำแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ยางเข้าไป นี่แหละ โอ้ว่าจะรอดูพวกมันแกะไอเทปกาวไม่น่าจะทันครับเพราะว่ายังเหลืออีกฝั่งเนี้ยยังไม่เสร็จ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เลยดีกว่าครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ